อี แก ที เป็นเป็น single buyer แล้ว อี แก ที ก็ pass on ทุกๆอย่างไปให้เราผ่าน mechanism ที่เราเรียกกันว่า เอฟ ที เนี่ยความเสี่ยงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิง ค่าซ่อม ดอกเบี้ย forex ทั้งหมดอันนี้จะ pass on ได้หมดเลย เพราะฉะนั้น operator ที่ที่ทำการซื้อขายไฟกับ อี แก ที ผ่าน on grid system เนี่ยมันจะไม่มีความเสี่ยงเลย แต่ในทางกลับกันมันก็จะไม่ได้ return ที่ที่มี surprise เพราะว่าทุกอย่างเวลาคุยกับ อี แก ที อี แก ที ก็จะกำหนดราคากันอยู่แล้วนะครับ
อืม อืมอืม
เราก็เลยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่า
อืม
sector นี้เป็น sector ที่น่าเบื่อ เราเรามอง สอง อันต่างกันในแง่ของการลงทุนก็คือเราจะมองตัว EGCO กับ ราชเนี่ยเป็นเป็น cash cow หรือเป็นตัวที่ได้ dividend สม่ำเสมอ แล้วก็เราจะมอง จี พี เอส ซี กับ BGRIM เป็นในเรื่องของตัว margin expansion ในเรื่องของ earnings ที่มี upside มีมี recovery แล้วก็น่าจะเป็น catalyst ที่ดี เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราเห็น
ค่ะ
เอฟ ที ปีหน้าเนี่ยสมมุติว่าขึ้นช้าหน่อยไปขึ้นมกราแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือแก๊สมันลง เพราะฉะนั้น margin
อื ม
ของทั้ง BGRIM กับ
จะเพิ่มมากขึ้น
จีพีเอส ซี เนี่ยเร็วช้ามันต้อง expand
อ่า
มันจะต้องกลับไปในเลเวลที่มันควรจะเป็น แต่อาจจะไม่ได้กลับไปเร็วถึงแบบ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหมือนอย่างช่วง สอง ปีก่อน
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆในเทรนด์เราควรจะค่อยๆเห็นมันดีขึ้น
จับเข่าคุยหุ้น เจาะลึกประเด็นการลงทุนหุ้นไทย
ค่ะสำหรับการลงทุนช่วงนี้นะคะ คุณผู้ชมอาจจะรู้สึกลำบากนิดนึงว่าจะเลือกหุ้นอะไรดีหุ้นไหนน่าลงทุน วันนี้เลยอยากมาแนะนำอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมองข้ามกันไปนะคะ แต่ถือว่าช่วงนี้น่าสนใจอยู่นะคะ นั่นก็คือหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าค่ะ ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือข่าวที่ช่วงนี้ว่าค่าไฟเนี่ยอาจจะปรับเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ซึ่งแน่นอนโรงไฟฟ้าก็จะได้อานิสงส์ตรงนี้กับสำหรับกำไรที่จะเพิ่มมากขึ้น แต่ก็อย่าลืมว่าโรงไฟฟ้าก็ต้องแบกต้นทุนพลังงานนะคะ ที่ใช้ในการปั่นไฟ ก็ตรงนี้มันก็จะมีความเสี่ยงตรงนั้นอยู่พอสมควรนะคะ หุ้นโรงไฟฟ้า สี่ ตัวที่วันนี้เราจะคุยกันนะคะ ก็คือจะมี BGRIM จี พี เอส ซี EGCO กับราชค่ะ วันนี้ก็เลยชวนนะคะ คุณสิริชัยฉลกพันรัตน์นะคะ นักวิเคราะห์หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรมาคุยกันค่ะ คุณป้อมคะ
สวัสดีครับ
อยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ค่อยเข้าใจตัวโรงไฟฟ้าเท่าไหร่ว่ามีมีเป็นยังไงบ้าง คืออยากจะให้อธิบายนิดนึงว่าโรงไฟฟ้าในไทยเนี่ยมีกี่แบบ แล้วก็เป็นยังไง สัญญาการซื้อขายไฟเป็นยังไง ขายไฟให้กับใครบ้างนะคะ แล้วก็ตัวสัดส่วนเนี่ยของราคาเนี่ยขายไฟนอกจากจะขายตรงให้กับกฟผ.แล้วบางโรงยังมีการขายให้กับอุตสาหกรรมโดยตรงเนี่ยตรงนี้สัดส่วนเป็นยังไงบ้าง อยากให้คุณป้อมอธิบายนิดนึงค่ะ
ครับ ผมว่าจริงๆแล้วถ้าเรามองในในแง่ของระบบการผลิตไฟในประเทศไทยเนี่ยอาจจะแบ่งได้เป็นสอง สองก้อนใหญ่ๆด้วยกัน ก้อนแรกผมเรียกมันว่า on grid ครับคือเป็นการซื้อขายไฟโดย อี แก ที เนี่ยเป็นเป็นผู้ซื้อไฟทั้งหมดจาก ไอ พี พี จาก เอส พี พี จาก renewable หรือ import มาจากประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็ไฟที่ซื้อมาเนี่ยมันก็จะผ่านระบบของ อี แก ที ระบบสายส่งทั้งหมด แล้ว อี แก ที ก็จะทำตัวเป็นคนขายเหมือนกัน ขายให้กับ end user ไม่ว่าจะเป็นทางอุตสาหกรรม ธุรกิจ หรือรวมถึงครัวเรือนอย่างพวกเรานะครับ โดยโดยราคาขายปลีกเนี่ยมันก็จะมีmechanism อันหนึ่งที่เขาเรียกกันว่า เอฟ ที ซึ่งจะเป็นตัวที่เอาไว้ปรับพวก cost ที่เป็น variable cost ไม่ว่าจะเป็นค่าเชื้อเพลิง ค่าเงินบาทที่เปลี่ยนไปนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่มที่เราเรียกว่า off grid โดยปกติเนี่ยถ้า on grid เนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับการส่งสร้างสายไฟไปต่อหน้าบ้านเรา แต่ off grid เนี่ยก็คือเหมือนกับการสร้างสายไฟในบ้านของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเป็นธุรกิจที่เกิดจากการขายไฟตรงกับผู้ผลิตไฟ ขายตรงให้กับลูกค้าที่อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราแบ่งเราแบ่งในแง่ของธุรกิจ on grid เนี่ยเราก็จะพูดได้หลักๆ ก็คือในกลุ่มที่เป็น EGCO กับ ราช นะครับ จี พี เอส ซี กับกับ BGRIM ก็มีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเราพูดถึง on grid ก็จะบอกว่า BGRIM กับ จี พี เอส ซี ก็จะมี exposure เยอะที่สุด โดย BGRIM เนี่ยจะมีประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของของกำลังการผลิตทั้งหมด ในขณะที่ จี พี เอส ซี มีกำลังการผลิตประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ที่ขายตรงให้กับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมนะครับ ทีนี้ความเสี่ยงของมันมีอะไรบ้าง on grid กับ off grid สัญญามันต่างกันยังไง ก็ต้องบอกว่าจริงๆ สัญญา on grid เนี่ยมันเป็นสัญญาที่ค่อนข้างจะปกป้องเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์จากความเสี่ยงทั้งหมด เพราะว่า again ด้วยความที่บอกว่า EGAT เป็นเป็น single buyer แล้ว EGAT ก็ pass on ทุกๆ อย่างไปให้เราผ่าน mechanism ที่เราเรียกกันว่า เอฟ ที เนี่ยความเสี่ยงทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเชื้อเพลิง ค่าซ่อม ดอกเบี้ย forex ทั้งหมด อันนี้จะ pass on ได้หมดเลย เพราะฉะนั้น operator ที่ที่ทำการซื้อขายไฟกับ EGAT ผ่าน on grid system เนี่ยมันจะไม่มีความเสี่ยงเลย แต่ในทางกลับกันมันก็จะไม่ได้ return ที่ที่มี surprise เพราะว่าทุกอย่างเวลาคุยกับ EGAT EGAT ก็จะกำหนดราคากันอยู่แล้วนะครับ
อืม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 
เราก็เลยส่วนใหญ่ทุกคนก็จะบอกว่า sector นี้เป็น sector ที่น่าเบื่อ เพราะมันไม่มี surprise upside มันไม่มี
ค่ะ
downside อะไรเลย แต่ไอตัวที่สนุกครับไอตัวที่ตื่นเต้นก็คือตัว off grid ไอตัวที่เราคุยกันในช่วงที่ผ่านมาอย่าง
อา
BGRIM กับ จี พี เอส ซี ว่าเฮ้ยช่วงที่แก๊สขึ้นกำไรขาดทุนหรือกำไรที่มันลดลง margin squeeze แต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงว่าเอ๊ะถ้าราคาค้าปลีกหรือราคา เอฟ ที ปรับขึ้นเนี่ยก็จะมีในเรื่องของ margin expansion เพราะฉะนั้นเราเรามอง สอง อันต่างกันในแง่ของการลงทุนก็คือเราจะมองตัว EGCO กับ ราช เนี่ยเป็นเป็น cash cow หรือเป็นตัวที่ได้ dividend สม่ำเสมอ แล้วก็เราจะมอง จี พี เอส ซี กับ BGRIM เป็นในเรื่องของตัว margin expansion ในเรื่องของ earnings ที่มี upside มีมี recovery แล้วก็น่าจะเป็น catalyst ที่ดีกับราคาหุ้นนะครับ
ที่คุณป้อมเล่ามาเนี่ยก็คือดูเหมือนว่าโรงไฟฟ้าที่ขายโดยตรงให้กับกฟผเนี่ยก็คือจะมีความเสี่ยงต่ำละส่วนตัวที่ขายตรงให้กับทางเอ่อ end user อย่างนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็จะมีความผันแปรค่อนข้างมากทีนี้มีการพูดถึงตัว เอฟ ที เนี่ยสิ่งที่คนไทยก็จะได้ยินในข่าวนะคะ เอฟ ที ขึ้น เอฟ ที ขึ้นเนี่ย ปีหนึ่ง เอฟ ที จะพิจารณากันสามรอบนะคะก็คือมกราพฤษภากับกันยาเนี่ยทีนี้ค่ารอบเดือนกันยาก็คือจะใกล้เข้ามาแล้วมีข่าวว่าน่าจะขึ้นตรงนี้เพราะว่าต้นทุนพลังงานสำหรับโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ขึ้นทีนี้มันมีความสัมพันธ์ยังไงคะไอตัว เอฟ ที กับตัวต้นทุนเชื้อเพลิงเนี่ยค่ะคุณป้อม
อย่างที่บอกครับคือถ้าเกิดเรานึกถึงเราเราเป็น อี แก นะครับเราเราเรากำลังทำการซื้อขายไฟกับ ไอ พี พี เอส พี พี แล้วเรามาขายต่อ ในในฐานะที่ผมเป็น อี แก ผมก็อยากจะลดความเสี่ยงของผมเหมือนกันเพราะฉะนั้นอะไรที่มันเป็น variable cost อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปคือเชื้อเพลิงบาทดอกเบี้ย ผมก็จะพยายาม pass on ให้กับ คนที่ซื้อไฟของผมซึ่งนั่นก็คือ end user mechanism อันนี้เราเรียกมันว่า เอฟ ที ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีการรีวิวทุกๆสี่เดือนว่าเอ้ยในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาบาทเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าบาทอ่อนหรือเปล่า ต้นทุนค่าเชื้อเพลิงหรือราคาแก๊สมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าซึ่งจริงๆถ้าเกิดเราดูในก้อนนี้หลักๆครับมันก็คือในเรื่องของตัวราคาค่าเชื้อเพลิง ซึ่งมันเป็นตัวหลักในการที่จะเปลี่ยนแปลง เอฟ ที ทีนี้มันมันล้อกับอะไรบ้างแล้วก็ไปดูในแง่ของ breakdown ในแง่ของ total energy cost ที่เราใช้อยู่ปัจจุบัน ก็บอกว่าจริงๆแล้วมันมันก็มี correlations กับแก๊สค่อนข้างเยอะเพราะว่าในเมืองไทยเองถ้าเราดูในแง่ของ power generation ทั้งหมด เราใช้แก๊สประมาณสักเกือบเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็ถ่านหินประมาณสัก
อืมค่ะ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วที่เหลือก็จะเป็น renewable กับน้ำเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ที่แก๊สมันขึ้นเนี่ย
อืม
เราก็จะมีการพูดถึงว่า เอฟ ที มันต้องปรับขึ้นเพราะว่าด้วย correlation ตามที่เราพูดถึง
อา อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้เนี่ย พูดถึงตัว เอฟ ที กันแล้วทีนี้ถามถึงเรื่องต้นทุนเชื้อเพลิงนะคะคุณป้อมบอกว่าค่าแก๊สเนี่ยมันขึ้นอยู่กับค่าแก๊สประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีนี้ครึ่งหลังของปีเนี่ยเป็นยังไงคือครึ่งแรกเนี่ยมันขึ้นไปค่อนข้างเยอะแล้วไม่ว่าจะเป็นแก๊สตัวถ่านหินก็ตามนะคะครึ่งหลังของปีเนี่ยแนวโน้มน่าจะขึ้นหรือลงตัวต้นทุนเชื้อเพลิงอะค่ะ
โอเคผมว่า อาจจะต้องบอกว่ามันไปต่อแน่ๆครับ
อืม
ไปต่อเพราะอะไรก็บอกว่าจริงๆแล้วถ้าเราดูในในความแตกต่างในช่วง หกเดือนที่ผ่านมา มันก็จะมีหลักๆก็คือข้อหนึ่งก่อนบาทมันอ่อนครับจากตอนต้นปีที่เราพูดถึงประมาณสักสามสิบ
อาค่ะ
สามสิบเอ็ดบาทตอนนี้สามสิบหกละ
โอ้ตอนนี้ไปสามสิบหกแล้วใช่
เรากำลังพูดถึงราคา แอล เอ็น จี หรือที่ที่ที่เกิดในเรื่องของที่มีที่มีผลกระทบจากในเรื่องของตัว
ค่ะ
geopolitical ที่รัสเซียไปไปสู้กับยุโรป
อาสงครามก็ยังไม่จบ
แอลเอ็น จีมันก็ขึ้นเพราะฉะนั้น
ค่ะ
เราเรากลับมาดูว่าเราดึงตัวเองกลับมาดูว่าวันนี้แก๊สมันมันมันประกอบด้วยอะไรบ้างเขาบอกว่าแก๊สเนี่ยในเมืองไทยเนี่ย มันเป็น mix ของ combination สี่อย่างเราเราถึงเรียกมันว่าแก๊สพูล
ค่ะ อื
ซึ่งอย่างแรกก็คือตัวแก๊สจากอ่าวไทย
มๆๆ อา
อย่างที่สองคือแก๊สจากพม่า
ค่ะ
อย่างที่สามคือ แอล เอ็น จี ที่เป็นสัญญาระยะยาว long term contract
อืม
แล้วก็สุดท้ายที่เป็น spot แอล เอ็น จี ซึ่งซึ่งไอ้ moving part หลักๆเนี่ยก็คือไอ้ spot แอล
ค่ะ
เอ็น จี เนี่ยครับที่ที่มัน่ขึ้นเยอะๆ
ใช
ซึ่งก้อนนี้มัน
อืม
contribute ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
โอ
ของของ total gas supply เพราะฉะนั้นด้วยความที่
้ ค่ะ
spot มันขึ้นบาทมันอ่อน
อืมอืม
เราก็เลยคิดว่าใน quarter สี่ซึ่งซึ่งทุกๆครั้งเนี่ยเวลาการปรับราคาแก๊สก็ปรับ หก เดือนครั้งก็จะปรับประมาณสักเดือน สิบเนี่ย
อืม
รอบรอบเดือน สิบอันนี้เราก็จะเห็นราคาแก๊สมันขึ้นไปเยอะ
อ๋อ โอเค
ทีนี้ มาดูความสัมพันธ์ก็บอกว่าโอเคแล้วย้อนกลับไปบอกว่าแล้ว
ค่ะ
เอฟ ที มันขึ้นมาแล้วเท่าไหร่บอกว่าถ้าเรามองย้อนหลังตั้งแต่ตอนมกราที่ผ่านมาเนี่ย เอฟ ที ตอนเดือนมกราขึ้นมา สิบหกตังค์ครับ
อืม อืม
เอฟ ที เดือนห้า
น้อยอืม
ขึ้นมาอีก ยี่สิบสาม สตางค์แล้วก็เอฟทีเดือน
อาก็ไม่เยอะ
เก้า ที่กำลังจะขึ้นเนี่ย
ค่ะ
วันนี้เราคุยกันอยู่ที่ประมาณสัก หกสิบเก้า สตางค์ตามข่าวเมื่อที่ออกเมื่อประมาณสักอาทิตย์ที่แล้ว
อา คราวนี้เยอะแล้วล่ะ ค่ะ
ด้วยด้วยเหตุผลที่มันขึ้นเยอะก็อย่างที่บอกครับ spot มันขึ้นบาทมันอ่อนก็ก็ต้องไปรอดูว่าจริงๆแล้วมันมันจะปรับขึ้นยังไงแต่ว่าในสิ่งที่เราเห็นแน่ๆคือใน
อืมอืม
quarter สี่เนี่ยแก๊สมันมาแล้ว เอฟ ที คำถามคือจะขึ้นตามเยอะหรือน้อยขนาดไหน
ทีนี้เนี่ย เอ่อ สำหรับคุณผู้ชมที่ตอนนี้อาจจะเริ่มมีความสนใจในตัวหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะคะ คุณป้อมจะแนะนำยังไงดีว่าจะ เอ่อ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น่าจะเข้าซื้อหรือยัง หรือเราต้องรอความแน่นอนเรื่อง เอฟ ที หรือว่าในครึ่งปีหลังที่ต้นทุนพลังงานยังสูงอยู่เนี่ย ก็ยัง ยังต้อง ยังต้องมองดูอยู่ห่างๆหรือเปล่านะคะ แล้วก็ในสี่ตัวที่เราว่าเนี่ย คุณป้อมว่าตัวไหนที่เป็น เป็น top pick ของคุณป้อม
โอเคเอ่อผมมองอย่างนี้ครับสิ่งแรกที่เรามองเรามองเรื่องของราคาหุ้นเนี่ยเรามองว่า
ค่ะ
catalyst ของหุ้นคืออะไรก่อน เอ่อกลุ่มแรกกลุ่ม BGRIM กับ จี พี เอส ซี เนี่ยถ้าเราไปมองย้อนหลังสัก ห้า ปีตั้งแต่ ไอ พี โอ BGRIM เข้ามาหรือตั้งแต่ จี พี เอส ซี เอ่อ list มาเนี่ย catalyst หลักๆของของราคาหุ้นก็คือตัว margin ของการผลิตไฟฟ้าเพราะว่าด้วยเหตุผลเดิมที่เราพูดถึงว่าเป็นการขายไฟให้กับลูกค้าในนิคมอุตสาหกรรมมันก็ต้องมีเรื่องของการแบกต้นทุนกับรายได้ที่ต้องขึ้นปรับเปลี่ยนตามตามรัฐบาลหรือราคาค้าปลีกนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยราคาหุ้นมันมันลงมาเยอะมากเราพูดถึง BGRIM ลงจากสักห้าสิบห้าบาทลงมาเหลืออยู่มาสักสามสิบกว่าบาทเมื่อสักเดือนที่แล้ว
อืมอืม โอ้ค่ะ เออ
นะครับเป็นเพราะว่าตัว gross margin เนี่ยมันลดลงจากประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลืออยู่ประมาณสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ใน quarter หนึ่งที่ผ่านมา
อื ม อืม
นะครับเอ่อเหมือนกันในเทรนด์เดียวกัน จี พี เอส ซี หุ้นก็ลงประมาณสักเก้าสิบกว่าบาทตอนนี้ก็ สักเดือนที่แล้วเหลือมาสักหกสิบกว่าบาท ด้วยเหตุผลที่ gross margin ก็ก็ลดลงเพราะว่าราคาเชื้อเพลิงมันขึ้น
อืม อืม
ทีนี้ในในสิ่งที่เราเชื่อเราเชื่อว่า เอฟ ที เนี่ย มันน่าจะมีเทรนด์ที่ดีขึ้นเราเริ่มเห็นเทรนด์ของ margin เนี่ยเราเชื่อว่าเราน่าจะเห็น bottoming out คือ margin น่าจะดีขึ้น Q on Q ตั้งแต่ quarter สอง ทีนี้มาถึงรอบสุดท้ายครับรอบที่เรากำลังพูดถึงคือรอบกันยายน
ค่ะอืม
คนพูดกันเยอะว่าจะขึ้นหกสิบเก้าสตางค์ซึ่งในในวันที่เราอัดอัดเทปกันอยู่เนี่ยจริงๆแล้ววันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่ที่รัฐบาล
อา ค่ะ เอ่อรัฐบาลยังไม่เคาะเนาะค่ะ
จะเคาะว่าตกลงจะปรับขึ้นหกสิบเก้าสตางค์ตามที่หนังสือพิมพ์บอกหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าโดยส่วนตัวเนี่ยรัฐบาลก็คงถามว่า intervene ได้ไหม
อืม
ผมก็บอกว่ามันเป็นไปได้ครับเราย้อนหลังกลับไปดูสิบปีที่ผ่านมาจริงๆมันก็มีหลายๆรอบอย่างยกตัวอย่างปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง เนี่ยช่วงนั้นราคาน้ำมันขึ้นเยอะแก๊สขึ้นเยอะรัฐบาลก็เข้ามา intervene บอกว่าเอ้ยอย่าเพิ่งปรับค่าไฟเยอะได้ไหมค่อยๆปรับอย่างช้าๆรอบนั้นรอบนั้นรอบนั้นก็มีการปรับขึ้นแต่ว่าน้อยเพราะถูก
อืม อืม อืม
intervene ทีนี้รอบนี้ถามว่าทำได้ไหมผมว่าทำได้เพียงแต่ว่าสถานการณ์มันต่างกัน
อืม
โดยปกติครับเมื่อกี้ย้อนหลังกลับไป
ค่ะ
มันเรื่องมันเยอะมากก็ต้องบอกว่าโอเคด้วยความที่ อี แก ที เหมือนเดิมเป็นคนซื้อขายไฟแล้วก็ไปขายต่อเนี่ยถ้ารัฐบาลบอกไม่ให้ขึ้นค่าไฟสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
อี แก ที ก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบ
แบกรับต้นทุน
แบกรับต้นทุนอันนี้ซึ่งถ้าเราไปดูใน
อา เพราะค่าคาราคาขายขึ้นไม่ได้ค่ะ
balance sheet ครับ เงินที่เขารับ subsidize ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก หกหมื่นห้าพัน ล้านอันนี้คือสถานการณ์ณ
โอ้
quarter หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งมันควรจะใหญ่ขึ้นใน quarter สองแล้วก็ quarter สามเพราะว่าแก๊สมันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อา อืม
ช่วงที่ผ่านมาไอ้ที่มันขึ้นมาเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็กู้เงินมาเพิ่ม liquidity ให้ตัวเองซึ่งวันนี้ debt ของ อี แก ที ก็ขึ้นไปถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น ล้านละ
โอ้ โอเค
ถามว่าเป็นระดับที่น่ากลัวไหมก็บอกว่าระดับนี้ย้อนกลับไปสิบห้าปีที่แล้วเนี่ยไม่เคยมีระดับที่สูงขนาดนี้สำหรับ
อืม
subsidy ของ อี แก ที เพราะฉะนั้น อีแก
อืม ๆ
ที ก็ในทางกลับกันผมว่าเขาก็คงต้องสู้สุดใจเหมือนกันอยากจะให้มีการปรับขึ้น
อืม อา
ก็อาจจะออกมาขึ้นหรือไม่ขึ้นไม่รู้แต่สุดท้าย eventually ถ้ารอบนี้ไม่ขึ้นรอบหน้าก็ควรจะต้องขึ้น
มกรา รอบหน้าก็คือมกรา
เพราะไม่งั้น subsidy มันก็จะใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเงินกู้ก็จะสูงขึ้นไปเรื่อย
ค่ะ เออ อีแก ก็แบกคนเดียวไม่ไหว
ๆถ้าเรามองในมุมนี้ครับถามว่าโอเค
อืม
worst case ว่าถ้าไม่ขึ้นแล้วปีหน้าขึ้น
อืม
เราคิดยังไงบอกว่าด้วยความที่ปีหน้า gas cost ตอนนี้ผมบอกว่าตุลาคมขึ้นแต่ผมเชื่อว่าปีหน้าแก๊สมันจะลง
อา
แต่แก๊สลงไม่ได้ลงเพราะราคาแก๊สลงมันลงเพราะว่าไอ้
ค่ะ อืม
spot แอล เอ็น จี ที่เราบอกว่าเอ้ยปัจจุบันมัน take ประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยความสำคัญหรือ mix ของมันจะลดลงแล้วเพราะปีหน้าเอราวัณมันจะมี contribution เพิ่มขึ้น
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยเราเห็น เอฟ ที ปีหน้าเนี่ยสมมุติว่าขึ้นช้าหน่อยไปขึ้นมกราแต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยคือแก๊สมันลงเพราะฉะนั้น margin
อื ม
ของทั้ง BGRIM กับ
จะเพิ่มมากขึ้น
จีพีเอสซี เนี่ยเร็วช้ามันต้อง expand
อา
มันจะต้องกลับไปในเลเวลที่มันควรจะเป็นแต่อาจจะไม่ได้กลับไปเร็วถึงแบบ
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอย่างช่วงสองปีก่อน
ค่ะ
แต่ที่แน่ๆในเทรนด์เราควรจะค่อยๆเห็นมันดีขึ้น
อื
เพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของของของโมเมนตัมเนี่ยผมว่ามันเป็นโมเมนตัมที่กำลัง
ม
bottom out เพราะฉะนั้น
อา
BGRIM กับ จี พี เอส ซี ควรจะเป็นหุ้นที่ benefit
ค่ะ
จากจากเทรนด์ที่เราเห็นในวันนี้นะครับ
อื ม โอเคๆ
ถามว่าถ้าต้องเลือกก็ต้องบอกว่าก็ต้องเลือก BGRIM แหละเพราะว่าถ้ามองในแง่ของ
อา
bottom line เนี่ยมองในแง่ของกำไรสุทธิเนี่ย
ค่ะ
BGRIM ก็มี exposure บนบนการขายตรงให้กับลูกค้าในนิคมเยอะกว่า
อืม
จี พี เอส ซี
อื
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นคนที่มี
อ ๆๆ
leverage หรือน่าจะมี upside เยอะในกรณีถ้า
อืม
margin จะ recover นะครับ
อืม โอเค ได้เลย ขอบคุณมากค่ะคุณป้อม ก็คือหวังว่าคุณผู้ชมก็เห็นภาพแล้วนะคะว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยก็ช่วงนี้ก็คือน่าสนใจแหละ ลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะคะ ถ้ามีความสนใจเนี่ย แล้วก็ เอ่อ ลองดูว่าจะตัวไหนอะไรยังไงดีนะคะ แล้วก็อย่าลืมดูเรื่องของค่า เอฟ ที นะคะ ลองจับตาดูทุกอย่างด้วยนะคะ เอ่อ ถ้าสนใจนะคะ ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถจะติดตามทางเพจ EDGE Invest ได้นะคะ ทั้งทาง Facebook นะคะ ฝากกด follow ด้วย แล้วก็ทาง YouTube นะคะ ฝากกด subscribe กันนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจที่จะมาเป็นลูกค้าเกียรตินาคินภัทรนะคะ โทรมาได้เลยค่ะ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า เก้า ห้า ห้า เก้า นะคะ จะมีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้ค่ะ แล้วก็พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ กับเนื้อหาดีๆของรายการจับเข่าคุยหุ้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ